ผมจะมานำเสนอในเรื่องของต่อมลูกหมาก นะครับโรคต่อมลูกหมากเนี่ย มีงานวิจัยนะครับรายงานว่าในประเทศยุโรปและสหรัฐอเมริกาคนยุโรปจะเป็นกันเยอะมากนะครับปีหนึ่งมีคนตายจากมะเร็งต่อมลูกหมากเนี่ยมากกว่า 30,000 คนต่อปีนะครับแล้วก็ประชากรที่เป็นเนี่ยก็หลายแสนคนที่เพิ่มขึ้นในแต่ละปีนะครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นเนื่องจากว่าในตัวต่อมลูกหมากเนี่ยพอเราอายุมากขึ้นนะครับพอเราอายุมากขึ้นเนี่ยร่างกายก็จะมีเอนไซม์ตัวหนึ่งก็เรียกว่า 5 alpha reductase type 2มี type 1 type 2นะครับนี่เป็น type 2นะครับ type 2ก็จะมาบล็อกทำให้ต่อมลูกหมากเนี่ย การหมุนเวียนของเลือดเนี่ยไม่สามารถหมุนเวียนได้สะดวกพอหมุนเวียนไม่สะดวกก็ต่อมลูกหมากก็ขยายตัวโตขึ้นเมื่อขยายตัวโตขึ้นเนี่ยจากไอ้ bladder หรือกระเพาะปัสสาวะลงมาเนี่ยแล้วก็มันจะมีต่อมลูกหมาก มันจะมีสายผ่านไปทางต่อมลูกหมากเมื่อต่อมลูกหมากโตขึ้นมันก็จะบีบทำให้ท่อปัสสาวะเนี่ยมันถูกกดเอาไว้ กระเพาะจากน้ำปัสสาวะเนี่ยก็ไม่สามารถไหลออกไปผ่านทางอันนี้ออกไปได้นะครับก็ทำให้เนี่ยการปัสสาวะของผู้ชายจะมีปัญหามีการฉี่กระปิดกระปอย ปวดฉี่ออกไปฉี่พอไปปุ๊บก็ไหลมานิดเดียวนะครับนี่คือปัญหาที่เกิดขึ้นนะครับโดยทั่วไปเนี่ยพวกนี้จะเกิดเมื่อในคนที่สูงอายุเมื่อขึ้นมากขึ้นนะครับอาจจะเจอตั้งแต่อายุ 40 ปีหรือ 50 ปีนะครับแต่เมื่อไรก็ตามที่อายุ 50 เข้า 60 ปีเนี่ยการเป็นก็จะสูงมากขึ้นทวีคูณ เมื่ออายุขึ้นถึง 60 ถึง 70 ปี น่าจะมีเป็นมากถึงผมคิดว่าต้องมี 70% ถึง 80% ของคนที่เป็นและจะเป็นโรคที่ทรมานมากถ้าเกิดเราทิ้งเอาไว้โดยไม่ทำอะไรเลยสุดท้ายเราก็จะเป็นมะเร็งต่อมลูกหมากนะครับแล้วตัวนี้เราทุกวันนี้เรามีสารสกัดจากสมุนไพรนะครับที่สามารถยับยั้งตัวนี้ได้ผลอย่างชัดเจนมากนะครับสารตัวแรกคือสารกลุ่มไลโคปีนไลโคปีนก็คือสารเป็นสารควบคุมของ พวกแคโรทีนอยด์หรือแคโรทีนนะครับซึ่งมีสกัดมาได้จากพืชหลายๆชนิดไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของมะเขือเทศนะครับหรือว่าในฟักข้าวหรือว่าในแม้แต่แตงโมนะครับเราก็มีไลโคปีนในสารของเราเนี่ยเรามีการสกัดสารไลโคปีนมาร่วมกับแร่ธาตุบางตัวเช่น zinc วิตามินดีนะครับช่วยทำให้การ ไอต่อมลูกหมากที่มันมีปัญหาเนี่ยไอตัวเอนไซม์ต่างๆเนี่ยมันเล็กลงมันไม่มา interfere หรือไม่มามีผลต่อไอตัวต่อมลูกหมากก็จึงทำให้ต่อมลูกหมากของเราเนี่ยมันเล็กลงมาปกติพอเล็กมาปกติการขับถ่ายของเราการปัสสาวะเราเนี่ยก็จะมากขึ้นนะครับโดยทั่วไปถ้าเกิดเราไปหาหมอนะครับหมอก็สามารถก็จะตรวจต่อมลูกหมากเราด้วยการเนี่ยเอานิ้วแหย่ไปถึงตรงก้นเราแล้วก็กดไปที่ต่อมลูกหมากเรานะครับซึ่งอยู่สูงขึ้นมาประมาณสักนิ้วหนึ่งนะครับแล้วก็กดแตะลงไปแล้วก็จะสัมผัสได้เลยว่าต่อมลูกหมากโตหรือไม่โตนะครับแล้วตรงเนี้ยถ้าเกิดเราได้กินทานอาหารเสริมโทเมซินของเราเข้าไปเนี่ย ภายเพียงแค่เพียง 3 วันเท่านั้นนะครับต่อมลูกหมากของเราที่เริ่มเชื่อมเริ่มฉี่ขัดๆเนี่ยเราก็จะฉี่สะดวกยิ่งขึ้นนะครับด้วยสารสกัดสมุนไพรเราหลาย ๆ ตัวที่ผสมผสานกัน ไม่ว่าจะเป็นสารสกัดจากมะเขือเทศนะครับสารสกัดจาก ชาเขียวนะครับแล้วก็อีกหลาย ๆ ตัวที่เราผสมผสานกันจนกลายมาเป็นโทเมซิงแล้วตัวนี้ก็เป็นการันตี product อีกหนึ่ง product ครับ